เอาละ เดี๋ยวเราจะมาราดน้ำมันเผาชุดสีอากิล่าหนึ่งร้อยยี่สิบกัน ดีๆเลยนะเนี่ย ขี้เกียจทำสี เดี๋ยวซื้อใหม่ เผาแม่งทิ้งเลย โอเค แค่นี้ก็เผาได้แล้ว รู้เรื่อง ติดไหม ไม่ติด รู้เรื่อง เผาชุดสี เอาละ ของแท้แท้หว่า กูนะของจริงเนี่ย กูนะของแท้นี่ จะได้รู้ว่าหมูหรือจ่า เนี่ยของแท้ ติดไม่ติดไหม เผาแม่งให้ รู้เรื่องทีนี้ เอาละ นั่นนะ เป็นอันเสร็จพิธี เพียงเท่านี้